ขออภัยนะครับพี่ๆขออภัยจริงๆครับพี่ครับพอดีมีปัญหาเรื่องไฟล์นะพี่น้องมีปัญหาเรื่องไฟล์เรามาต่อกันดีกว่านะพี่เนาะมาต่อกันที่รายการที่18ครับพี่ๆครับรายการที่18ครับพี่ๆหลวงพ่อพรหมพี่ๆหลวงพ่อพรหมต่อเป็น EP ที่ 472.2 แล้วกันนะพี่เนาะมีจุด1จุด2พี่ๆขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะเดี๋ยวน้องจะพยายามตัดคลิปว่าเอาคลิปเข้ามารวมกันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้น้องขอแยกคลิปนะพี่เนาะอาจจะลงไว้พร้อมกันครับพี่ๆเลือกดูเอาแล้วกันนะพี่ๆเนาะอันนี้จะเป็นรายการที่18ครับพี่ต่อเนื่องกันมาเลยครับพี่ๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆเนาะเอาให้ดูอีกรอบนึงพี่ๆเมื่อกี้ค้างไปเลยนะพี่เนาะเมื่อกี้ค้างไปเลยขัดค้างไปเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยรายการที่18 EP 472นะพี่ๆเหมือนเดิมครับพี่ๆต่อจาก EP 472.1ครับพี่ๆอันนี้จะเป็น 42.2 472.2นะพี่เนาะต่อเนื่องกันมาครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเป็น เตารีดครับพี่ๆครับเตารีดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการที่18เอา300บาท รายการที่18ครับพี่ๆเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่19พี่ๆรายการที่19เป็นนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหล่อเก่าๆโลหะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆโลหะเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบต้องจัดไปเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าดีสวยดีนะพี่ๆเนาะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะนี่วัดแหลมฟ้าผ่าครับพี่ๆพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่า สวยงามดีแล้วกิ่งดังฟังชัดครับพี่กิ่งดังฟังชัดแบบนี้สายหล่อวัดสุทัศน์พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เอา300บาท รายการที่19ครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆรายการที่20เป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วพี่ๆครับท่ากระดานเนื้อตะกั่วแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆพระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นเหมือนคราบกาวคราบอะไรเกาะติดหรือเปล่านะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้รายการที่20ครับพี่ๆท่ากระดานพิมพ์เล็กแบบนี้เนื้อตะกั่วครับพี่เก่าดีสวยดีเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีแต่ว่าไม่ทราบที่ว่าออกที่ไหนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆเนื้อทองเหลืองเก่าจัดสวยจริงแบบนี้พี่ลองดูครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเดิมนะพี่น้องหลวงพ่อเดิมแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการต่อมาจะเป็นหลวงพ่อพระไสยครับพี่ๆรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระไสยแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องมีฝังพลอยแดงไว้ที่หน้าผากแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีพระสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆ กลิ่งดังฟังชัดพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆปั๊มต่อโค้ดคำว่าหลวงพ่อใสแบบนี้นะพี่เนาะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าหลวงพ่อพระใสนั่นเองครับพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วผิวพรรณพระสวยงามด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆตรงนี้จะมีรอยลั่นนิดนึงตรงที่เขาเจาะติดพลอยครับพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไม่แพงครับพี่ๆอย่างนี้เอา300 บาท หลวงพ่อพระใสแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆรายการที่23พี่ๆมาต่อกันเลยพี่ๆนี่ครับพี่จะเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำแบบนี้ครับพี่ๆพระผงของขวัญวัดปากน้ำแบบนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ยันลึกๆครับพี่ๆเหมือนเขาทาแล็กบางๆนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหมือนเคลือบแล็กบางๆมาเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เนาะเก่าดีสวยดีพระผงปากน้ำพระผงของขวัญวัดปากน้ำแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยรายการที่23เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่24รายการที่24ครับพี่ๆแบบนี้ครับพี่พระปิดตาเก่าๆเนื้อผงคุกลักปิดทองสวยงามดีครับพี่หลังแบบลึกขนาดนี้เลยครับพี่ๆหลังแบบลึกๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีเข้มขลังดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพี่ลองดูเลยเนื้อผง ทาลักนะพี่เนาะทาลักแบบนี้ครับพี่เนื้อผงทาลักแล้วก็มีการปิดทองแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับรายการที่24ครับพี่ๆครับรายการที่24พี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อแล้วดูครับพี่ตามซอกตามมุมแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆแบบนี้เนาะเก่าจัดสวยจริงแบบนี้มีการทาลักปิดทองครับพี่ๆมีการจุ่มลักปิดทองแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วหลังแบบลึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังแบบลึกๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้รายการที่24แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่25พี่ๆรายการต่อมารายการที่25ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆหลวงพ่อปานครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ทรงครุฑแบบนี้สวยงามดีจริงๆครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆอุดมวลสารแบบนี้นะพี่ๆนะอุดมวลสารแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีทรงครุฑใหญ่แบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนื้อหาเขาพี่โอ้โหดูสวยงามจริงๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆเนื้อหาเก่าๆจัดจ้านแบบนี้เนื้อหาเก่าๆจัดจ้านแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆพี่ๆครับสวยงามจริงๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการที่ 25 เอา 300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 26 ครับพี่ๆจะเป็นเหมือนคดกะลานะพี่น้องเหมือนคดกะลาแกะแบบนี้ครับพี่แกะเป็นพระราหูแบบนี้ แกะเป็นพระราหูแบบนี้เป็นหลังยันดวงพี่ๆครับหลังยันดวงแบบนี้เลย อันนี้ไม่ทราบที่มีรอยจานด้วยครับพี่ๆครับมีรอยจานด้วยนะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแบบนี้เลย มีการเขียนยันแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องมีการเขียนยันแบบนี้เขียนยันดวงแบบนี้ครับพี่ๆครับพระราหูเหมือนจะเป็นคดกะลาประมาณนั้นครับน้องพี่เนาะ แต่เขย่าเขาไม่มีเสียงอะไรนะพี่เนาะเหมือนเป็นคดกะลาแบบนี้ครับพี่แล้วเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกวินเทจมาแบบนี้เลยครับพี่เลี่ยมเก่าแบบนี้คลาสสิกวินเทจดีนะพี่ๆเนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้คดกะลาราหูแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆเก่าดีเลยพี่ๆลองดูในดูเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆลองดูนะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่หลังยันดวงแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังยันดวงแบบนี้นะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่คล้ายๆคดกะลาแบบนี้นะพี่เนาะคดไม้คดกะลาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทครับพี่ๆครับรายการที่26ครับพี่ๆใกล้จะจบแล้วครับพี่ๆใกล้จะจบแล้วนะพี่เนาะต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยครับพี่ๆถ้าน้องต่อคลิปไม่ได้ถ้าน้องต่อคลิปไม่ได้จะเป็นแยกเป็น2คลิปนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูกันครับพี่ครับพี่อันนี้ก็เป็น472เหมือนกันนะพี่ๆเนาะ EP 472เหมือนกันอันนี้รายการที่27ครับพี่ๆรายการที่27ครับพี่ๆแหนบหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแหนบหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้เลยนี่เนื้ออัลปาก้าครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆด้วยความเก่าบ้านๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูพระครูภาวนาภิรัตน์แบบนี้เลยพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีจะเป็นแหนบนะพี่น้องแหนบเนื้ออัลปาก้า ลงนิกเกิลแบบนี้ครับพี่ชุบนิกเกิลแบบนี้สวยงามดีหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้เลยที่ระลึกนะพี่น้องหลวงปู่ทิมแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแหนบแบบนี้แหนบพัดยศประมาณนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ครับลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่27เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายแล้วเอานี่เลยเอาอันนี้เอาลาหูไปอีกหนึ่งครับพี่นะลาหูไปอีกหนึ่งครับพี่อันนี้จะเป็นกะลาแกะครับพี่กะลาแกะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูสวยงามนะพี่นะแล้วสินแบบนี้สวยงามมากๆแล้วจานเนี่ยครับพี่จานมือได้สวยงามจริงๆครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะหลังจานมือแบบนี้เลยเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกวินเทจสุดๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆกะลาแกะลาหูแบบนี้ลาหูกะลาแกะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแล้วเลี่ยมเก่าคลาสสิกวินเทจมาเลยครับพี่ๆเดี๋ยวน้องหาห่วงใส่ให้นะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องหาห่วงใส่ให้ไม่ต้องห่วงพี่ๆได้เอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆพี่ๆครับแบบนี้สวยงามจริงๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับพระราหูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับรายการที่28รายการรองสุดท้ายของวันนี้คลิป EP 472เอา400บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายรายการที่29ครับพี่ๆเป็นเนื้อผงพี่น้องเนื้อผงคุกรักแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อผงคุกรักแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยันเถาะแบบนี้น่าจะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่ๆเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีได้ความเก่าคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะพี่ๆนะสวยงามดีเก่าดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะเหมือนจะเป็นปางลีลานะพี่นะเหมือนจะเป็นปางลีลาแบบนี้แต่เห็นแผ่วมากครับพี่รายละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับมีมาในตลับปุ๊กเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆมีมาในตลับปุ๊กเรียบร้อยแล้วแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการสุดท้ายรายการที่29ครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้รายการสุดท้ายรายการที่29ของคลิป EP 472ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 472นะพี่เนาะอาจจะแยกเป็น2คลิปนะพี่ๆเนาะต้องขอประทานอภัยกับพี่ๆมีปัญหาเรื่องไฟล์ภาพนะพี่ๆเนาะเอาวันนี้ครับพี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่ๆนะลองดูเลยครับพี่ๆเย็นๆแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนบอกน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมทักทายน้องได้ครับพี่ๆวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอาจจะต้องแยกไป2คลิปนะครับพี่ๆเอาต้องขอประทานอภัยพี่ๆด้วยครับพี่ในความขัดข้องนะพี่ๆเนาะแล้วก็วันนี้ครับพี่ๆต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆหาก มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะก็วันนี้เย็นๆวันพุธแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่ๆวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ